มาจ้าพี่น้องบ้าน
มามัม
ต้องปิดเครื่องจ้าเพราะว่าฝ้ามันห้องแห้งนี่ฝ้าดีขึ้นแล้วล่ะบ่ค่อยห้องเท่าไหร่ล่ะ
อันนี้ part สองแล้วเด้
ย่านฝ้าพา
อ
มาพี่น้องตำเสร็จแล้วก็จะมากินกันเนาะ ฟินคักพี่น้องโอ้ยฟินอีหลี บอกเลย
ต่อต่อจาก part ที่แล้วนะ ยำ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 
ไกลกับมากค่ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องกินน้ำกันจ้า หลังบ้านนี่หลังบ้าน บอบอบอไปเที่ยวไก่จ้ะวันหยุดบอไปเที่ยวไก่เพราะว่า โควิดช่วงนี้ ต้องพักผ่อนอยู่บ้านนะคะ พักผ่อนอยู่บ้านแหละดูเบิงคลิปผู้อ่อนนี่แหละเพิ่นดี
กระดกกระเดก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 
อืม อย่าไปไกล เดี๋ยวแชร์เสื้อให้คนอื่นอ่ะ
โอ้
นี่ เฮ้ยจันหยงเราเราสามารถร้องเพลง
ล้างน้ำก่อน น้ำสะอาดพี่น้อง อย่างที่บอกไปว่ามันมาจากน้ำตกกับน้ำแร่บ่อครึ่ง
นี่คือคุณพ่อเรา ที่พ่อตัวดำ หน้าดำ คนจักรแลก็มี
ว่าถึงลูกเรือ ฟังให้เมืองให้ผู้โซ่เมืองนะ เดี๋ยวจะเก็บมากินในเมืองที่เลย
ไหนแม่เอาระวังหน่อย นี่พ่อดูกางเกงแม่ดิ แม่ลุกขึ้นทีหนึ่ง ว้าว
วันหยุดสุดขีด
แม่ลุกขึ้นทีหนึ่งวันอยู่
กินได้เด้อพี่น้องเด้อลูกเรือพี่น้องนี่เจ้าเบิ้ง นี่จ้ะ
วันหยุดสุดขีด
ลูกเดือดได้ค่ะ
ลูกเรือ
ต้องล้างก่อนนะ
เยี่ยม
แม่จ๋า ทำไมแมลงวัน
วันหยุดกับพาเด็กหน่อยมาเล่นน้ำหลังบ้าน สุดยอดเลยพี่น้องหาบรรยากาศแบบนี้หาไม่ได้แล้ว บอกเลยว่าหาไม่ได้แล้ว ที่บนนี่
อร่อย
เนื้อที่ทั้งหมดสามไร่สามไร่ติดกับแม่น้ำพี่น้อง
เห็นหน้าหนู
ห่างถนนควรมาก ควรมามักอยู่บ้านแบบติดถนนใหญ่ๆบางทีเด็กหน่อยมันแข่งรถกันเว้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 นรำคาญ นอนบ่อิ่ม
งั้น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 นะ
เออ อยู่ในป่าเนี่ยได้ยินเสียงนกเสียงน้ำไหล
เน้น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 
ร้องไงหน่อย
เนี่ยพี่ชายเป็นกับเฮ็ดเขื่อน
อะไร
เดี๋ยวต้องเฮ็ดใหญ่กว่านี้เพราะว่าเดี๋ยวชีวิตรักช่วงวันหยุดถึงจะมานี่แหละจ้ะพาเด็กหน่อยมาเที่ยวนี่แหละ
อะไร
ห่างเหิงผู้อ่อนบ่ค่อยพาลูกไปตัวใดจ้ะพี่น้อง เขาได้จำทีกับเซเว่น เซเว่นในตัวอำเภอ
อ๋อ หนาวมากเลยฟ้าร้องหมดแล้วเนี่ย ไปข้างหน้าแล้ว
มันจะมีอย่างจังหน่อยแล้วพี่น้องเด้อมีอย่างจังหน่อยเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ มีอย่าง แต่ว่าอย่ากินลูกแกได้อพี่น้องเพราะว่าลูกแกเนี่ยเขาจะมีไข่ของแมงวีไข่แมงวีผู้อ่อนเคย
แมงวัน
แมงวี ผู้อ่อนเคยคิดว่าอู้กินคำยังไงเก็บลูกใหญ่มากินเพราะแกเข้าไปพี่น้องเอ้ยมีแต่ไข่แมงเอ่อไข่แมงวีข้างใน
ใช่เหรอ
มีปะวะ ล้างก่อนความมั่นใจ จะกินต้องกินน้อยๆกว่านี้พี่น้องแต่นี่มันจะลูกแก่แล้วล่ะ
พูดดังๆหน่อย
ดำๆใช่ไหม
ดังๆ
ได้ยินมาพี่น้องขวดมามีมามีไหมเด้อ มามีไหมงบน้อยนะเอาแบบว่า feel แบบว่า feel feel อีหลีเลยนะ
ฟิวฟิวอีหลีฟิว
อืม
แซ่บอีหลี เด้อ
บอกเลยว่า กินกับน้ำพริกกัน ปลาแดก
ไหนพ่อวางให้หนูหน่อย
น้ำพริกปลาทูปลาแดกนะเข้ากันคัก
พ่อ
กินอย่างเมนูอย่างที่เป็นน้ำพริกเกี่ยวกับปลาแดกอ่ะเข้ากันอีหลีพี่น้องลองเบิ่งเด้อลองเบิ่งเด้อ
โอ้ย
ลองเบิ่งแซ่บอีหลี
อ้าว
อืม
อืม
คุณน่ะ เซลฟี่จังไหนอู้ช่วงนี้ผู้อ่อนอ้วน เจ้าอ้วนอย่างอายุหลายแล้วมั้งต้อง แซ่บอีหลีพี่น้องลองกินเบิ่งเด้อลูกเดือกินได้ กินได้พวกมึงหูกันอยู่อยู่อีสานกับมึงหูเนาะ มาอยู่สวนผึ้ง
น้ำเลย
พ่อตาเออเออเรียกว่าพ่อเฒ่า แล้วบอกว่ากินได้เพิ่นเอามากินในเบิ่งเนาะพวกก็ลองกินดูโอ้แซ่บ แซ่บอีหลี
ไม่ใช่น้ำพริกปลาร้า
อืมเนี่ยน้ำพริกปลาร้าปลาแดกอะนะแซ่บ
ไม่อยากนอนมากเลย ขอนอนหน่อยนะ
มาเล่นน้ำอ่ะ พอถ่าย
อันนี้คือการเล่นน้ำของหนู นี่เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันดีกว่า
เบิดแล้ว
จะขึ้นไม่ได้
ช่วงนี้บ่ค่อยได้เจอแม่เฮ็ดแต่งานเนาะ
มันไอ้เนี่ย
หมดละพี่น้อง
เอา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 ตำตรงนั้นเลย
มาม่าเดี๋ยวครูอ่อนไปตำอีกสักครกนึงเนาะ
มันเป็นงงักงักเออเอองักงักงัก
เดิน เดิน เอาไป
อยากมีส่วนร่วมได้
เฮ้ย
อย่าพึ่ง เสียคู เลย
แล้วน้ำ
เดี๋ยวครูออนจะเปิดแบบว่าให้มันกว้างกว่านี้พี่น้องแบบว่าปลาสิบ่ให้หกบ่ให้หกซำนี่นะถ้าเกิดว่าพี่น้องสิมาเที่ยวหรือว่าเยี่ยมเยียนครูออน
ตรงนี้เยอะหน่อยแต่ปลาใหญ่ขึ้น
อุ้ย
ติดต่อมาได้จ้ะ มีสถานที่กางเต็นท์คิดอยู่คิดอยู่ว่าจะเฮ็ดสถานที่กางเต็นท์แล้วก็ ให้ เอ่อ
สบายมากเลยได้การ
ลูกค้าหรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยมาเที่ยวมาเล่นน้ำตามธรรมชาติเอา
เฮ้ย number
feel ธรรมชาตินี่พี่น้องบ่ได้เฮ็ดอีหยังอลังการหยังดอกแบบว่าประมาณว่าถ้าใครอยากมากอะมานะอาจจะคิดอาจจะคิดว่าแพงร้อยสองร้อยนอนเต็นท์จังซี่นะพี่น้อง โอเคจ้ะ เอ่อตำส้มหมดล่ะเดี๋ยวครูออนไปตำใหม่ก่อนแซ่บ แซ่บหลาย อ่ะ
ตืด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 
ไปทางนู้นอย่าโดนของ
มานี่สิ
ขึ้นไปเนยอ่ะ
ขึ้นไปให้ห่างห่างห่างจากสิ่งนิดนึง
อยู่เงี้ย ไป
อืมโอ้ขอโทษ ติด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  ติดติด
มาพี่น้อง ได้ล่ะ ที่ตำวันนี้ล่ะโอ้ย
โอ้
อุ้ยน้ำพูนเถอะวะ ฝนกระตกไอ้น้ำอุ่นคัก
น้ำคืออุ่นแท้
มาพี่น้องนี่ ผสมเครื่องมาแล้วจ้ะ เมดล่ะเมดจานล่ะ ตำแสบเนาะคนคนตำกระแสบตำบุ้งกระแสบเนาะมาถูกนี่เลยอืม
สู้
อืม ขอตอนนะขอตอนซ่อมก็ได้อะ เอาไว้
มาเกากะ
ดึงขอตาเด้อพี่น้องเด้อ
วัด คักแท้คักแท้
ฝีมือผู้อ่อนแสบอยู่แล้วหาเองก็ เขียว
หนาวยังลูกขึ้นป่ะ ขึ้นขึ้นมายืนก่อนป่ะ
เอาโตเอาตัวลงไปในน้ำอ่ะน้ำถ้าน้ำมันอุ่น ไม่นานเขียวหันมาตกใจพี่น้อง เขียวกับเขียวค่ะโอ้ยลูกลูกคนไทยนี่นี่
เขียวดูสิอะโถ
กำลัง
ลูกคนกรุงเทพปะเนี่ย
ขอดูมุมกล้องหนึ่งเราสวยว่ะสวย
เอาเหรอ
เดี๋ยวกลับกลับไปเนี่ยต้องกินยาหนึ่งโบก
กินกินกอดกันไปเลยอ่ะ
ใช่เลย
อืม
อร่อยไหม
เอาเขียวฝากเขียวหน่อย
ปากเขียวเนี่ย
เขาเรียกไม่บอกเขียวหรือเปล่า
อันนี้เขาเรียกว่า เสือกระบาก
สากกระเบือ
เอ้า สากกระเบือนี่เอง
เออ เอ้า โอ้ยเทเทน้ำทิ้งแน่เนี่ย อันนี้ก็น้ำเยอะแล้วเดี๋ยวมันล้น
ได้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 
ล้นเลยแล้วก็เฮียใส่ไข่เหรอสู
เนียน เนียนเนียนเนียนโอ้ยโอ้ย
กินไหมคะส้มตำ
เดี๋ยวเอาไปทิ้งในไอ้นี่ก่อนถังขยะก่อน
เดี๋ยว เอาเอาน้ำปลาก่อน ขอขอน้ำปลาก่อนนะ
น้ำปลาน้ำปลาหาม
น้ำปลาน้ำปลาน้ำปลา
อย่าลืมนะพี่น้องตำส้มกินกับลูกบะเดือมะเดือ
เออ
ภาษาอีสานเขาเอิ้นอหย่างพี่น้องจะจำไม่ได้
โอเคโอเคครับ ขอยืมพี่หน่อยดิ
ลูกมะเดือ
โอ้ยพี่น้อง
ลูกบะ
บัก
ดูพี่น้อง
เดือ
เดือ
กล้องมองไม่เห็นมันดำไปหน่อย
ลูกบักเดือพี่น้องนึกออกแล้วลูกบักเดือแซ่บเด้อดิ
ลูกบักเดือเย้แล้วคิดเอาตอนนี้แล้วก็
ถือไปได้เกียวเด้อ
เฮ้ยทำไมขึ้นมามันอุ่นเลยวะ
ไม่ไม่
นะ
ร้องเพลงร้องเพลง
อ่ะเราพัดเพลงบอล่ะ
ก็เก็บเบอร์สองไม่เคยอยู่มันก็เป็นแบบนี้
เก็บทรงอ่ะขอไม่นะขอไม่นะเก็บทรงไม่อยู่
เก็บสองไม่เคยอยู่
คุณนะ
พี่กันก่อน
ไม่ไม่
ชีวิตชนบทครับไม่มีอะไรมากมาย
ต้องกินคู่กับน้ำปลาครับ
มันเสียวรู้บ่ ไม่
ฮะ
อันนี้อะไร
มันเสียวห้วยบ่
ตำส้ม
มันเสียวหนู
นี่อะไร
น้ำปลา
น้ำปลา
น้ำปลาบูดแล้วเนี่ยมีฟอง
พี่ตั้ม
แถวสวนแถวสวนผึ้งเขาจะเรียกกันมากว่าน้ำเคย
น้ำเคยน้ำเคยต้องเอาสำเนียงนะพี่น้ำเคยนะน้ำเคย
อันนี้ไปทิ้งถังขยะก่อนใช่ไหมโอเค
พี่ใส่ใส่เครื่องล้าง มีคือ
เออ
เนยใส่รองเท้าเล่นเล่นน้ำทำไมเดี๋ยวก็หายหรอกเอ้ยเอ้ยบาไม่หรอก
ไม่เอาเจ็บ
อย่าแมงน้ำมันมีแมงงอดในน้ำด้วยพี่น้องไอ้น้ำที่เป็นน้ำไหลน้ำตกใสๆเสียมันจะมี
น่าจะปัด ทำไมเนี่ย
แมงงอด ผู้อ่อนเคยมันเป็นตัวยังไงวะ มันเคยเห็นตัวมันคือมันเร็วเร็วพี่น้องแต่ว่าเวลามันมันสอบ กัดซอกนิ้วเนาะ กัดกัดนิ้วนะกัดนิ้วตีนนะนะโอ้เจ็บคักพี่น้องเจ็บ
เดี๋ยวตี
มันเหมือนมันเหมือนมันก็จัง
ยุงกัด เราเคยโดนกัดตูด
มีเข็มทิ่มอ่ะ
เหมือนที่ห้วย
<laughs> เนยใส่กางเกงในเล่นไง
นะออนเหมือนโดนต่อกับพึ่ง
เอาเอา ต่อเรื่องเลย
เหมือนโดนต่อกับพึ่งอ่ะ
กูก็เมาอยู่ดีมีพลัง
เออ
อยากบอกเลยทรัพยากรเอ่อทรัพยากรสวนเผิงพี่น้องบัก
ของดีถูกแล้วคืนใจ
ที่บ้านที่บ้าน
ม่วงบักม่วงอยู่บ้านนะพี่น้องเด้ออยู่บ้านมันมีสองต้นอายุประมาณสามสิบปีแล้วเนาะต้นนั้นเนาะใช่ไหมพี่ตั้มถึงไหมบ้านเราอ่ะ
พ่อมา พ่อ พ่อ เอาจานไปล้างสิ
ได้
สามสิบปีได้อายุตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วเนาะ
ไหนขอนอนหน่อยเด้อเนี่ยนอนนอนพ่อเอาจานไปล้าง
โอ้ บักม่วง
โอเคโอเคไว้นั่นก่อน
บักม่วงมั่น เขาเรียกอะไรเขียวเสวยเออ
จะได้อันนั้น
อ่ะอันนี้ถังขยะ เพื่อไม่ให้มันไปเอ่อรบกวน ข้างล่างเขานะครับ
ใช่ ถูกต้อง
ใช่อ่ะขอทำน้ำปลาหวานได้ปะ
ใช่อ่ะเมื่อกี้แม่ก็เอาไปแล้วด้วย
อันนี้เดี๋ยวขอขโมยไอ้
ใช่ไหม
จานนี่หน่อย
มันเรียกขโมยซีน
โอ้ย
ใช่ รัด รัดรัดเขาเรียกว่ารัดก็ดี
อยากไหมเราอยากไหมเรา
โอ้
อยู่บ้านจะมีบักม่วงมั่นอยู่สอ้งต้นอายุสามสิบกว่าปีแล้ว
โอ ย
แม่
พี่น้องแล้วก็มีบักม่วงที่
อ้าว
เอ่อ
กูก็เบา
พอดอกเนยเขา
ไปจ้า
ดีมีพลังของเดียวถูกแล้วถูกเย้
ปลูกไว้ อายุอายุถึงสิบปียังวะ ต้นนั้นอะ
น่าจะร้อยห้าปีได้แล้วแหละ
ร้อยห้าปี
ปลูกตั้งแต่ชาติที่แล้วแล้วเกิดใหม่ใช่ไหม
ชาติที่แล้ว
ใช่หนึ่ง
พันกิโล
เขาเรียกต้น
จากก
จาก กทม
ทม โอ้โหเน่าอ่ะพี่ตั้มมันเน่าอ่ะ
เขาเรียกต้นมะม่วงต้นนั้นมะม่วงห้าแผ่นดิน
มีตำเนิด
มีอีกมีอีก
หมดแล้ว
เนี่ย
เอาร้อยจบด้วยเพลงเนี้ยอยากฟังเหลือเกิน
เดี๋ยวจะลองให้ดูดู จะลง
หนึ่งอ่ะมันเริ่มแรกไงหนึ่งพันกิโล จากกทม
แม่ร้องอย่างกระยักเลย
มีมีอะไรนะ
มีตำนาน
มีมี
มีตำนานเล่าค้านเรื่องหนึ่งจ้ะ
เราคาน
จ้ะ
เรา
แล้วอะไรต่อ
แล้วก็เราอะมียิงสาว
มีหญิงสาว
ดูงามงามหนึ่ง
รูปงามนามหนึ่ง